ทุกคนเชื่อไหมว่าส่องทวิตทีไรที่มีเวลาว่าง อันดับ1ทวิตจะต้องเป็นสายวายแบบเราคือขึ้นอันดับหนึ่งคือสลับกันขึ้นตลอดเลย ถ้าไม่ใช่วันไหนที่เป็นวันที่ซีรีส์เล่นนะ ถ้าเป็นวันที่ซีรีส์เล่น วันไหน คือวันนั้นอันดับหนึ่งทวิตจะต้องเป็นซีรีส์เรื่องนั้นอย่างเช่น ถ้าวันไหนที่นิทานพันดาวเล่นแฮชแท็กนิทานพันดาวใน EP นั้นจะขึ้นอันดับหนึ่งจริงๆทุกคน แล้วถ้าวันไหนที่นับ10จะจูบเล่น นับ10จะจูบใน EP นั้นจะขึ้นอันดับหนึ่งทวิต แล้วถ้าเกิดคือมาส่องทวิตไม่ว่าจะเป็นช่วงไหนก็ตาม จะต้องมักจะมีกระแสติดตลอดเลยก็คือกระแสซีรีส์วายหรือกระแสแบบคู่จิ้นวายขึ้นตลอดเลยทุกคนคือแบบ สาววายนี่มันเยอะจริงๆ เป็นที่นิยมในไทยตลอดเลยดีไม่ดีบางทีนะ ขึ้นกระแสอันดับหนึ่งของทวิตโลกด้วยนะ โดยเฉพาะตอนนั้นนะที่สารวัตรกับไทยอ่ะคือแบบเป็นอันดับหนึ่งตลอดเลย มาส่องกันที่ตรงนี้เลยค่ะ อันดับหนึ่งอีกแล้วจ้า MissMewSoGulf คลิกเข้าไปดูหน่อยซิกระแส นี่ คิดถึงแค่ไหนดูเขายิ้มให้กันสิ นี่ เน่เน่ MissMewSoGulf นี่นี่นี่ทานตะวันจะหันหาพระอาทิตย์เสมอ ไม่เคยนอกใจพระอาทิตย์เลย คือชอบมาอ่านแคปชั่นอะไรแบบนี้มากเลยนะ คือเป็นคนที่ชอบอ่านแคปชั่นในทวิตมาก กอดหน่อยแก้คิดถึง เนี่ยเราเป็นคนที่ลงทวิตเองไม่เป็นนะ เพราะว่าเวลาลงแล้วคิดแคปชั่นไม่ออก ลงได้แค่รูปอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ชอบไปดูอะไรแบบ วายๆแล้วก็แชร์ขึ้นทวิตตัวเองแค่นั้น คิดมาตลอดเลยว่าลืมปล่อยรูปนี้หรือเปล่า คิดว่าใช่ล่ะ รูปอะไร อุ๊ย โคตรน่ารักอ่ะ นี่ ไม่ค่อยตามใครอะตาม ปกติเราจะไม่ค่อยตามใครอะกัฟตามอยู่แล้ว เพราะว่าปกติแล้วเอามาส่อง แล้วก็ปกติจะตามคือสารวัตรแล้วก็ทาย ก็คือน้องไบร์ทวชิรวิทย์แล้วก็น้องวินเมธวิน เราคือเป็นแฟนดอมของน้องน้องสองคนนี้เลย ไม่คิดถึงสองคนนี้จะให้ไปคิดถึงใคร ไม่มีแล้วคิดถึงที่สุดเลย เยยเยยน่ารักอะ่ะ ถ่ายรูปยังไงให้เหมือน แฟน แขกแขก พี่น้องอ่ะสงสัยจะพิมพ์แบบนี้เฉยๆจงใจพิมพ์ เออทำไมเวลาเขาถ่ายรูปกันมันดูน่ารักจังเลยเนาะ กัฟน้องกัฟน่ารัก ความคิดถึงรุนแรงเหลือเกิน ยืนหนึ่งจ้ะ ขึ้นไปยืนหนึ่ง โอ้โห เมื่อ 19 นาทีที่แล้ว อ่ะนะ เป็นที่นิยมในไทย ความคิดถึงมันพิเศษ ตรงที่มันสามารถให้เราเห็นภาพของใครบางคนชัดเจนได้ โดยไม่จำเป็นจะต้องเจอหน้า อุ้ย ตัวเองรู้ปะ <laughs> คือแบบ
ฟังเสียงก็ต่างจากเดิม
น่ารักเนอะก็คือมาอ่านแคปชั่นแบบเนี้ยแค่แบบคนพิมพ์แค่เนี้ยทำไมรู้สึกมันแบบมันน่าอ่านจังเลย เข้ามันเคี่ยวกันมากไหมอ่ะอยากรู้เนี่ย <laughs> พบแดกเป็นฟันเลือเธอหนึ่งอัตราครับเนี่ยแล้วก็แท็กกันไปนอนไปไอ้ตุ๋ย <laughs> แล้วก็แท็กกันในทวิต จังหวะจับหัวตอนสุดท้ายอ่ะพี่มิวอ่ะพูดว่าเดี๋ยวโดนนี่มันยังไงแค่ใครไว้ไปก่อนค่ะ <laughs> กับมันก็น่ารักมากเลยเนาะ ระยะทางพิสูจน์ม้ากลิ่นเสื้อผ้าพิสูจน์กลิ่นกายคน อีหยังนี้ อันนี้เทปนี้ได้ดูเทปนี้ได้ดู น่<laughs> ารักเนาะ ตำนานจูบทางอ้อม จ้ะ <laughs> ก็คิดแคปชั่นกันได้เนาะจูบทางอ้อม <laughs> กินน้ำแก้วเดียวกัน ขอ3คำให้ภาพนี้หน่อย จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน นะจ๊ะ พี่น้องที่รักกันนี่มันยังไงอะคะ ได้แค่คิดแล้วก็สงสัย <laughs> คิดถึงจริงๆแหละคิดถึงสายตาที่พี่มองน้องคิดถึงรอยยิ้มเวลาน้องอยู่กับพี่คิดถึง ว่างๆมาดีดกีตาร์ร้องเพลงให้หวานใจฟังกันบ้างนะคิดถึงมากรู้ไหม โอ้ยอิ่มอกอิ่มใจและ ได้ส่อง บรรยากาศวายๆของเราขึ้นอันดับ1มาตลอดเลย ดูสิไม่คู่ใดก็คู่หนึ่งอ่ะ โอ้น่ารัก โอ้ยนอนหลับฝันดีแล้วไปแล้วนะทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอ นับ10จะจูบกันต่อนะจ๊ะ ไปแล้วบ๊ายบาย